มองตากันหน่อยสิเนี่ย ตาน้องเป็นอะไรไม่รู้อะดูให้หน่อย
ว้า
ไม่มีครูด้วย
พี่เดี๋ยวหนูโดนแบนเสื้อพี่
ติดให้หน่อยดิ
เออโอเคนี่แหละเรียบร้อยแล้วหนูชอบหนูไม่ชอบ
ไอ้ยังไงต่อ
ก็เดี๋ยวพี่นั่งอยู่แบบนี้สัก2 ชั่วโมงไง
ไม่นั่งเฉยๆ
ไม่ลองลิฟต์หรอ พี่กัญญามองแรงแล้วนะ
ไม่หนูยังไม่ใช่คนสุดท้ายเลยลูก
เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะ เพชรถามว่าเกิดอะไร มีอะไรเกิดขึ้นคะ
พี่เลียอยู่ไหน
ไม่มี
แฟนพี่เลีย
เอา
บอกได้เหรอทุกคน
แป๊บนึงแป๊บนึง
โทรศัพท์
เออเดี๋ยว ไอ้ยางเป็นยางสี
แต่น้องจะไปแล้วไม่เหรอ
เดี๋ยวเขา
ยางกินยางแกง
เขาไม่ไปน้องขึ้นรถหรอ
หนูไม่กล้า พี่มีน่าเขาบอกว่าอ่านด้อมหน่อยแป๊บหนึ่ง ใช่ไม่รู้ว่ามีอะไรแต่ว่าอ่านหน่อย
เกิดอะไรขึ้นคะ
พี่ดูเลยพี่ดูเลยเขาบอกอ่านด่วนๆเลย
อะไรอ่ะ
งง งง
อย่างงนี่
ชอบมีรับลงคมในกันนะ
iPhone มารอแล้วเขาบอก iPhone มารอแล้ว 16 16มารอเขาบอก
ฮะ อะไร ว้ายจริงเหรอ
วาย
คืออะไร
เออ
เดี๋ยวนะ
ก็มีรางวัลให้หนูไง
เขามีรางวัลให้คนเก่งไง
กำลังไปบอกเลย
พี่มีน่ากำลังนั่งวินไปแล้วค่ะเขาไม่ได้รีบ
ไม่ขึ้นแล้วบัสอ่ะ
ไม่ขึ้นแล้วบัสอะนั่งวินละ
ต้องใกล้ขนาดนั้นเหรอ
แฟดดับบ้าละมุก
ฮะ
ใช่แฟดดับ แบมไม่ได้อยากรู้
ไม่ดับ
คนไทยอยากใส่ใจ
ไม่อยากใส่ใจ
เป็นคนไทย
อยากใส่ใจ อะไรอ่ะหันไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวเขาเรียกก็ได้
พี่แบมเป็นคนไทยที่แท้จริง
อะไรอยากเสียใจด้วยเหรอ
โอ้
ถ้าพี่ตกรถไม่เป็นไรนะคะหนูจะ
วะ อะไรอ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ อะไรอะ รู้ยัง
แต่อะไรอ่ะ
บอกหนูด้วย เขาบอกว่าให้อ้อนพี่ออฟเราจะได้16
คนไทยอยากใส่ใจด้วย
จริงเหรอ
เขาบอกให้ตอบพี่ออฟจะได้16
พี่ออฟอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เขาบอกพี่แบมเข้าด้อมไปเลย
เข้าด้อมเลย
เข้าด้อมมีนา โอ้ยเพิ่งเห็นคนดูเยอะมาก
ใครตีกัน
ฮะใครตี
ใครตีกัน
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
กันอะไร คน
คนดูเยอะมาก
ดูเยอะมาก หนูก็จะแย่แล้วเหมือนกัน
โอ้โห
ใครมาแล้ว
ขอเบิกค่ายาอมหน่อย
เฮ้ยใครตีกัน
อ้าว
ไม่อัปเดต
พี่แบมขอเบิก
สติใกล้ฉัน สติใหม่ใกล้ฉัน
เสียงใหม่ใกล้ฉัน
เสียงด้วยสติ
คอใหม่ใกล้ฉันตอนเนี้ย
ยาอมก่อนตอนนี้ยาอม
ยา
คอยาอมด้วย
ก่อนยาอมก่อนเลย ขอเงินหน่อยได้ไหมไปซื้อยาอม
นี่เงินที่อยู่คอเนี่ย
หน้าขวัญก็ไม่มีตอนนั้น
เนี่ยคนข้างๆพี่ไงคนข้างๆพี่ไง
โอ้
ขอก่อน
รวยเนี่ย อยากได้อะไรคะ โอ้ขอยาอมก่อนนะ ได้ อมให้ฉันได้ไหม มันแทงหัวหนู อยากได้ยาอม
อยากได้ยาดม
ยาดมให้ใครไปหมดแล้วไม่เหลือแล้วยาดม
กล่องขวัญอยู่ไหนนะอะไร
ตามแล้วเห็นไหม
เอาให้แล้วไม่รู้อยู่ไหนกลับแล้วเหรอ
เจอกันโรงแรม เจอกันนะเจอกันเจอกัน ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรนะ ได้
ไปรอที่โรงแรมถึงปุ๊บรู้เลย
ไปรอที่โรงแรม อะไรเนี่ย น้ำพี่ลืมอะไรบ้าง น้ำเจอกันเจอกันขอบคุณนะ
เจอกันนะคะ
บ๊ายบา
เจอกันนะขอบคุณนะดูแลคอตัวเองด้วยนะคะดูแลคอเห็นแล้วพี่ขวัญอ่ะอีคอแบบไรอีกรอบนึง
ย ให้พี่มาดูแลได้ไหม
เอาเดี๋ยวว่าคนอื่น แต่ว่าลำพูนดังที่สุดนะ
เด้จริงเหรอในฮอนี่เหรอ
จริงลำพูนดังที่สุด
พี่ต้องให้รางวัลแล้ว
ลำพูนดังสุด
แบม มิจฉา ไปโรงแรม
เอ๊ะคนไหนวะ
แบมแบมเจอกันค่ะแบมเจอกัน เจอกันเจอกันเจอกัน